ต้นแบบแห่งการผลิตบัณฑิตทางคหกรรมศาสตร์ ที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยร่วมสมัย อยู่ที่บ้านหลังนี้ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กว่า เจ็ดสิบสี่ ปีที่ก่อตั้ง จากโรงเรียนช่างทอวัดโบสถ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ศิลปวัฒนธรรมแห่งความเป็นไทย สืบสานต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามใหม่ว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตโชติเวช และยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของศาสตร์แห่งคหกรรมไทยที่พัฒนาก้าวไกลสู่สากล หลักสูตรคหกรรมศาสตร์บัณฑิต ประกอบด้วยสี่สาขาวิชาคือ สาขาวิชาออกแบบแฟชั่นผ้าและเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร สาขาวิชาการบริหารธุรกิจคหกรรมศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการสินค้าแฟชั่น หลักสูตรคหกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต กลุ่มวิชาออกแบบแฟชั่นผ้าและเครื่องแต่งกาย กลุ่มวิชาอาหารและโภชนาการ กลุ่มวิชาการบริหารธุรกิจคหกรรมศาสตร์ ลูกศิษย์ที่บ้านหลังนี้ ต้องเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์อย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยแนวปฏิบัติ Homes Hands-on Experience นักปฏิบัติมืออาชีพ Originality ต้นตำรับ Modernization ความทันสมัย Excellence ความเป็นเลิศ
นักศึกษาสถาบันนี้โดดเด่นมากในส่วนที่ว่าเขาจะพยายามตามโลกของแฟชั่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พยายามฝึกฝนฝีมือให้เข้าถึงเทคนิคต่างๆเหล่านั้นได้
คือเขาจะมีความโดดเด่นเฉพาะด้านนะฮะเท่าที่สัมผัสอย่างพวกแกะสลักหรือจัดดอกไม้หรือการทำอาหารอะไรเงี้ยเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยเห็นว่ามีความโดดเด่นเฉพาะตัวดีครับ
มีโลกทัศน์ที่เปิดกว้างนะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้อย่างเช่นด้านธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยค่ะหรือว่าระบบการทำงาน
Social Awareness ความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยความพร้อมของสถาบันศึกษา ความเชี่ยวชาญด้านวิชาการ และทักษะวิชาชีพบนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ เราจึงเป็นคณะต้นแบบที่ผลิตบัณฑิตมืออาชีพเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ และยังคงมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตคุณภาพออกสู่สังคมต่อไป
เรามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างบัณฑิต ภายใต้อัตลักษณ์ บัณฑิตนักปฏิบัติ ใฝ่รู้ สู้งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี และมีคุณธรรมค่ะ
ณ บ้านหลังนี้ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตมืออาชีพเฉพาะทาง ที่สืบทอดผลงานด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า และพร้อมก้าวไกลนำความเป็นไทยสู่สากลคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร